กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เรานำเอาผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตนะคะ ที่จะช่วยดูแลคุณผู้ชมในเรื่องของผิวทะเลทรายหรือผิวขาดน้ำพี่ตั้มขาดการบำรุงขาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ครับ
วันนี้ขนมาให้คุณผู้ชมที่นี่แล้วค่ะ คนที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ คือเธอคนนี้เองค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเป้ค่
สวัสดีค่
น้องเป้ส
ะ
ะสวัสดีค่ะ
วัสดีครับ มาแล้วเป็นโอเอซิส
พอเออ
Oasis
ที่จะช่วยนำเอาแบบ
ของกลางทะเลทราย
อาหงอาหารผิวเนี่ยมาเติมให้เรานะเอาวันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างคะน้องเป้
อืม ใช่ ใช่ครับ
ถ้าผิวทะเลทรายก็คือผิวขาดน้ำนะคะเราก็
ครับ
อืม
ต้องเติมน้ำให้กับผิวนะ
อืม
ค่ะ
คะเป้ก็เลยขอแนะนำผลิตภัณฑ์ชุดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ไฮโดรคริสตัลค่
อ
ครับ
ะ
ืมชื่อบอกอยู่แล้วพี่ตั้ม
ครับ
นะคะ
เออ
อ่ะชื่อบอกอยู่แล้วว่าเขาสามารถเติมเต็มน้ำ
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้ได้จากคำว่า hydro นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะแล้วก็คำว่าคริสตัลเนี่ยแล้วก็ใส่ส่วนผสมของสารสำคัญ
ครับ
ที่สกัดมาจาก nano gold ค่ะพี่ตั้ม
อื
ครับ
ก็คือเป็นเป็นอนุภาคของทองคำ
ม ค่ะ
ที่
เล็กๆ
ออกแบบ
อืม
ให้อยู่ในโมเลกุลที่เล็กมากๆนะคะเมื่อเขาเข้าสู่ผิวแล้วเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นสัญญาณของผิวที่ทำให้เหมือนกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะ ไม่เพียงแต่เติมความชุ่มชื้นก็ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีเขาเรียกว่า
ครับ
มีคอลลาเจน
มีความมีคอลลาเจนมีความเปล่งปลั่งเกิดขึ้น
อื ม
ยืดหยุ่นได้ด้วยนะแล้วก็คือทำให้สุขภาพผิวแข็งแรงขึ้นนั่นเอง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะว่าง่ายๆคือไม่เหี่ยวอะพี่ตั้มนะคะ
ค่ะ
<laughs> ชัดเจนครับ
อ่ะในผลิตภัณฑ์ในชุดของ Hydro Crystal มันมีตัวอะไรบ้างคะเพราะว่าเราเห็นมีวางอยู่หลายตัวเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
step แรกก็คือเจ้าตัว Essence ที่ใช้ในการบำรุงผิวนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ลักษณะ
นี่ตัวนี้
เชิญเลยค่ะ
ของเขาจะเป็น liquid ค่ะ เป็นเป็นน้ำ
เป็นน้ำนี่แหละ
ครับผม
นะคะ
เออ
มีความขุ่นอยู่นิดหน่อยนะคะเนื่องจากว่ามีสารสำคัญอยู่
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบให้อยู่ในรูปแบบของ emulsion นิดหนึ่ง
มันจะคล้ายๆกับน้ำนมนิดนึง
Emulsion คืออะไรครับ
ใช่เหมือนน้ำนม
อ๋อ เป็นน้ำนม
ก็คือสารสำคัญที่ที่เป็นน้ำมันกับน้ำเนี่ยสามารถเข้ากันอยู่รวมรวมตัวกันได้
ครับ ครับ อ๋อเรียกว่าอะไรนะฮะ
emulsion ค่ะ
emulsion ค่ะ
Emulsion
emulsion ก็จะมีความข้นอยู่หลายระดับนะคะจะเป็นแบบน้ำนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นแบบครีม เป็นโลชั่นก็ได้
ครับ
อื
นะคะ แต่ตัวนี้
ม
เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเติมเต็มความชุ่มชื้นเหมือนเติมเต็ม
อื
ค่ะ
น้ำ ตัวนี้จะรู้สึกได้เลยว่าพอลงไปที่ผิวแล้วจะรู้สึกชุ่มชื้นนะคะ
ม ครับ
ค่ะ
วิธีการใช้บางคนก็อาจจะเอาใส่สำลี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เช็ดบำรุงผิวทั่วใบหน้า
ครับ
อืม
ก็ได้นะคะหรือจะหยดใส่ฝ่ามือนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ซับไปที่หน้า
อืม เหมือนกับซับๆไปบนหน้าต้องมี
อืมได้เหมือนกัน
ใช่
วอร์มอะไรไหมครับ
ก็หมุนนิดนึงให้เขาทั่วค่ะไม่ต้องวอร์มนะคะ
ครับ
แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็ซับที่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ครับ อื
อ๋อโอ
ม
ให้ทั่วหน้า
เคคราวนี้เนี่ยในตัวของ
ครับ
Hydro Crystal Essence เนี่ยค่ะน้องเป้คะ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกคนเลยไหมคะ
ใช้ได้ทุกคนนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าแห้ง
เออ
ผิวหน้ามัน
ค่ะ
หรือว่าเป็นผิวผสม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ต้องเกี่ยงเลย
ใช้ได้ทุกวัยใช่ไหม
ใช่ ใช้ได้ทุกวัย
ทุกผิวทุกวัยได้
เออ
ทุกผิวทุกวัย
หมดเลย
ก็คือเป็นตัวที่เหมือนเตรียมพร้อมสภาพผิวสำหรับการบำรุงครั้งต่อไป
ค่ะ
ครับ
นะคะ คนที่ผิวแห้งใช้ตัวนี้ได้ แ
ครับ
อืม
ต่ยังไม่พอต้องบำรุงตัวที่ให้ความชุ่มชื้นหรือให้มอยส์เจอไรเซอร์ต่อ
ค่ะ ตัวนี้ Essence ตัวนี้ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนเลย
ใช่ค่ะใช้ได้
โอเคค่ะหลังจากใช้ตัว
ค่ะ
Essence ไปแล้วค่ะเราก็คงรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นขึ้นนิดนึงแล้วแหละ
ครับ
ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนบำรุงที่น้องเป้ว่าไว้เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ก็สามารถบำรุงผิวได้ด้วยซีรั่มนะคะนี่คือ
อืม
Hydro Crystal ซีรั่ม
ตัวนี้ซีรั่มนะ
อ่
Youth
ครับ
า
Serum นะคะ
ยุทซีรั่มครับ
ค่ะ
ขวดสวยเนาะ
นี่
ค่ะเนื้อเป็นซีรั่ม
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือจะมีความข้นเพิ่มขึ้นจาก
ค่ะ
essence เล็กน้อย
ครับ
นะคะแต่ว่าจะรู้สึกว่าบางเบาไม่ไม่หนักไปเหมือนเนื้อครีม
อืม อ๋
นะคะ
อืม
อ
คนที่
เห็นยุทซีรั่มนี่ต้องลองเลย
ใช่นะคะ ลักษณะเขาจะขุ่นๆนิดหน่อยนะคะ
ครับ นี่นะเป็นอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เลย
ตัวนี้ค่ะก็ผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้
ครับ ครับ
ผิวผสมก็ใช้ได้
ค่ะ อืม
นะคะแต่ถ้าผิวมันสามารถหยุดได้ที่ได้ที่ขั้น
อืม
ซีรั่มเลยค่ะ
ตอนนี้ ซีรั่มหรือโลชั่น
ครับ
แล้วก็ลงลงกันแดดตามชีวิตประจำวันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่ผิวแห้งผิวหน้า
อืม
Oasis
มันจะมันจะไม่พอไหมเออ
ต้องการการบำรุงต่อ
ต้องเติมเพิ่ม
ค่ะ
ใช่นะคะ
ครับ
ในตอนเช้าก็อาจจะเติมเจ้าตัวโลตัวกันแดดที่เป็นเนื้อครีม
ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างกามาลัสบูเต้
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ค่ะ
ได้นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าบางคนรู้สึกว่ากามาลัส เอส พี เอฟ ห้าสิบ หนักไปก็ shift มาเป็นเนื้อโลชั่น เปลี่ยนมาเป็นเนื้อโลชั่นอย่างเช่นตัว Edelweiss ก็ได้
อื
อืมหรือว่าจะตัวนี้ซีรั่มเสร็จปุ๊บเราสามารถลงตัวกามาลัสบูเต้ได้ด้วยกามาลัส
ม
Regenerate
กามาลัสบูเต้ครีมอะค่ะเรเจน
Regenerate Cream ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
ยูทรีเกนครีม
เอายุทธรี
อ๋อยุด
อ
เกนครับ
ยุด Regen
่า
ผม
Cream
ยูทรีเกนครีมในตัวที่มันเป็นขวด
ครับ
อ่าแต่สำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆอย่างที่น้อง
ค่ะ
ครับ
เป้ว่าคือสามารถลง Regenerate ครีมได้คือเรามีให้เลือกหลายตัวนะ
ใช่
นะคะในชุดกามาลัสก็ได้เหมือนกันถูกไหม
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวสรุปขั้นตอนให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าผิวหน้าทะเลทรายจริงๆ ก็คือแห้งจริงๆนะคะ
แห้งมากครับ
ก็ลงตัว ถ้าถ้าจะ
essence
essence มันจะมีอยู่หลายๆตัวให้เลือกตัว
เอเซนต์ก่อน
Hydro Crystal จะให้การ
Hydro Crystal
ครับ
บำรุงสูงสุดในในในซีรีส์ essence ทั้งหมด จากนั้นก็ลงซีรั่ม
ลงเซรั่มในตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
เลยครับ
นะคะ แล้วก็ลงเนื้อโลชั่น ปิดท้ายด้วยเนื้อครีม
อื
อืม
นะคะ เนื้อโลชั่นก็อย่างที่ที่พี่มดบอกก็จะมีทั้ง
ม ค่ะกามาลัสยูริเกนค่ะ
ใช่ แล้วก็เนื้อครีมก็จะเป็นกามาลัส Regenerate
ค่ะ
ครับ
นะคะ
และคือเลือกได้แล้วแต่ชอบนะเอาจริงๆค่ะ
และ ใช่ นะคะ หรือว่าจะเป็น Renewal อีคิว
อี คิว สิบก็ได้
สิบ ก็ได้นะคะ
ครับ
เออ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยกันแดด
อืม อ
อืม
นะคะ
ื
ค่ะ
มครับ
อ่าในช่วงเช้าก็หมดแล้ว ในช่วง
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืน
ค่ะ
นะคะ หลังจากทำความสะอาดใบหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาจจะลง essence
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการใช้มาสก์แผ่นมาสก์อย่างเช่น
อ๋อ
อืม
Abalone Collagen หรือว่า
ครับผม
Edelweiss Mask Sheet อันนี้
Edelweiss ครับ
อืมค่ะ
บำรุงสักสามถึง สองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์เออ
ครับ
นะคะแล้วก็ลงตามขั้นตอนปกติเลยค่ะ
ค่ะ
เนื้อซีรั่ม
อืม
ค่ะ
นะคะ เนื้อโลชั่น
อืม
ค่ะ
แล้วก็เนื้อครีม
เนื้อครีม
อืม
ค่ะ
นะคะ ที่เป้จะนำเสนอวันนี้ก็คือ
ครับ
ค่ะ
เจ้ากระปุกนี้เลยค่ะ ส่องแสงเป็น
ด้านหน้านี้
Hydro Crystal Mask
ประกายอยู่ข้างหน้า
โอเคให้หมดครับ
Gel ใช่ไหม
นะคะ
ผม
นี่
ค่ะ
เป็นนางเอกวันนี้เลยแหละ
เป็นนางเอกค่ะเขาสามารถเติมเต็มความชุ่มชื้น
ครับ
แล้วก็เก็บล็อกความชุ่มชื้นไว้อยู่ในผิวหน้าของเราได้ตลอดทั้งคืนเลย
อื มครับ
อืม
นะคะ
ผม
หอมด้วยอ่ะ
เนื้อเป็นเจลใสนั่นน่ะ
ใช่ ใช
เนื้อเป็นเจล่ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเจลแล้วก็มีความเขาเรียกว่า
ครับ
มันไม่ใช่เจลใสอย่างเดียวพี่ตั้มมันมีความแบบ
ครับ
นวลเนียน
เออนวลนวลนิดนึงมีสีนิดนึงอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือไม่ใช่เจลใสปิ๊งเลยอ่ะนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยมาร์คเจลเนี่ยคือทาทิ้งไว้ได้เลย
ทาทิ้งไว้ได้เลย เพราะว่าเขามีคำว่า
อ๋อ
mask อยู่ข้างหน้าก็คือ
ค่ะ
ล็อกความชุ่มชื้น mask เขาไว้เลยนะคะ
ครับ
อืม
บางคนถ้ามีการใช้ Renewal อี คิว สิบ อยู่ในตอนกลางคืนใช้
ค่ะ
Regenerate อยู่ในตอนกลางคืนนะคะ
ค่ะ
ก็ลงได้ตามปกติ แล้วปิดท้ายด้วยตัวนี้
อืม
ครับ
mask เก็บไว้
เป็นตัวสุดท้าย
อืม
ใช่
ปริมาณการใช้ต้องใช้แบบจนเยิ้มทิ้งไว้ทั้งหน้าไหมหรือว่าก็ปกติ
ใช้ตามปกติก็ได้ค่ะเพราะว่าบางคนอ่ะถ้าใครชอบเยิ้มก็เยิ้มได้นะคะ
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าใครชอบแบบว่านอนหลับสบาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรเหมือน
หนักหน้า
หนักหน้าคอยกังวลว่าเดี๋ยวจะเลอะหมอนไหม ก็ใช้อยู่ในระดับหนึ่งที่เขาสามารถเป็นฟิล์มเคลือบผิวได้
ไม่จำเป็นต้องนวดให้เขาซึมลงไปใช่ไหมคะ
เอ่อการนวดนะคะจำเป็นอยู่แล้วทุกครั้งในการลงครีมบำรุงผิว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะก็คือต้องมีการวอร์ม
ผม
ค่ะ
อืม
ครีมเสร็จแล้วก็นวดวน วนเอาเขาเรียกว่ายกโครงสร้างผิวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ ตัวนี้ก็ต้องทำเช่นกัน
อ
อืม
นะคะ
ืมเพียงแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ซึมจนหายไปมันจะทิ้ง
ใช
แต่เหมือ่นเคลือบมากกว่า
เหมือนเป็นฟิล์มเคลือบเอาไว
ค่ะ
ครั้บ
อ๋อจริงๆใช้ได้ทุกวันเหมือนกันนะมาร์คเจลเนี่ย
ใช้ได้ทุกวันนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้ความจริงอ่ะทุกสภาพผิวก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าถ้าเกิดผิวมันแล้วยังอยากใช้ อยากจะเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้โดยที่เขาไม่ได้มีน้ำมันมาเคลือบไว้บนผิวหน้า
อื
อืม
ไม่ได้เติมน้ำมันไปบนผิว
ม
ครับ
นะคะยิ่งหน้าแห้งหน้าเป็นทะเลทรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรจะใช้ตัวนี้ถือว่าเป็น Oasis ตัวจริงเลย
ค่ะแล้วเขาอยู่ในชุด
<chuckles>
Hydro Crystal เนี่ยค่ะเขาก็มี nano gold เหมือนกันไหม
มีค่ะ ก็คือในในซีซีรีส์นี้
อ๋อ มี nano gold หมดทุกตัว
ใช่
ครับ
เออมันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไงพี่ตั้ม
อืม ครับ
ค่ะ
คือล็อกความชุ่มชื้นไว้แล้วเนี่ยยังไปกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ย
ครับ
สร้างคอลลาเจนได้ดีอีกด้วย
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไฮเทคมากนะถ้าพูดถึงเปรียบเทียบนะ
เออ
ใช่
ค่ะ
advance มากครับ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อเราใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเพื่อเก็บล็อกความชุ่มชื้นไว้แล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เราก็ควรจะเติมเต็มความชุ่มชื้นจากภายในด้วย
อืม
ค่ะ
นะคะ ที่เป้เอามาฝากถือได้ว่าเป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์ในการ เก็บและเติมเต็มความชุ่มชื้น
อืมอืม
ค่ะ
นะคะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวเก็บหรือเติมเต็มก่อนดีคะ
เอาเติมเต็มก่อนแล้วกัน
อ่า เติมเต็มความชุ่มชื้นก็อยู่ฝั่งสีแดงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมฝั่งนี้เลย
นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าแอสตาแซน
แอ
อ
ทิน
สตาแซนทืี
ม
นครับผม
นะคะ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่น
ครับ
เลยก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
อืม
อืม
มากๆนะคะ
ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นเขายังช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม
เหมือนแบบว่าผิวมีการฝังตัวสปริงเกิลเติมน้ำจากภายใน
อืม
เอาอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โห
เติมขึ้นมาเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นนะโอเคครับ
ค่ะตลอดเวลาได้เลย
น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่นะคะ
ค่ะ
มีงานวิจัยมาแล้วว่าให้อาสาสมัครลองทานแอสตาแซนทินเป็นประจำนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผิวหน้าของเขาจะมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้น
อื
อืม
พอชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้น
ม
ปัญหาริ้วรอย
ครับ
ค่ะ
ที่เกิดกันไว้ก็จะหมดไป
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ผิวหน้าจะมีความนุ่มเนียนขึ้น
อืม
กดไปที่ผิวแล้วจะรู้สึกนุ่ม
อืม
ครับ
เออ
โครงสร้างผิวจะรู้สึกมีการเติมเต็มมากขึ้นนั่นเอง
โอ้โห ครับ
ค่ะมัน
นะคะ
เอาละ
มันต้องกินยังไงเนี่ยน้องเป้ตัวเนี้ย
<chuckles>
อ่าในในหนึ่งเม็ดนะคะเขามีส่วนประกอบของแอสตาแซนทินอยู่ที่สองมิลลิกรัม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แนะนำว่าให้กินวันละสองเม็ด
อืม
นะคะวันหนึ่ง
ก็คือวันละ สี่มิลลิกรัมครับ
ใช่
ถึงจะเห็นผล
ผม ครับ
ใช่
กินเกินได้ไหม
ได้
เออ
นะคะ ก็มีมีงานวิจัยว่าคน มีการทดลองให้กินถึง แปด มิลลิกรัมต่อวัน และยังไม่เกิดอันตราย
อ
นะคะสามารถกินืได้
ครับ
ม
ต่อเนื่อง
อย่างนี้แปลว่ากินได้ทุกวันไปเรื่อยๆเลย
อืม
ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีข้อห้ามค่ะ แล้วเขาเขาก็เป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่
เออ
รู้จักในวงการความสวยความงามเนี่ยมาอย่างยาวนานและ
โอ้ตอนนี้ดังมาก
ว่าว่า
อืม
ครับ
ตัวนี้ทำให้ ดูแลเรื่องผิวได้ตรงจุดที่สุด
เรียกว่าปลอดภัยด้วยแล้วก็ได้ผลที่ดีด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเติมเต็มน้องเป้เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีตัวเก็บกัก
ใช่ เก็บกักนะคะ
เออ มีตัวไหนอีกคะ
เก็บกักจะอยู่ฝั่งสีฟ้าค่ะ
ฝั่งนี้เลยค่ะ ตัวนี้
ค่ะเขามีชื่อว่าเซรามายค่ะ
อื
อืม
ตัวนี้ก็โด่งดังในวงการความสวยความงามอยู่แน่นอนอยู่แล้วแหละ
ม ครับ
ค่ะ
นะคะ เซรามายมีคุณสมบัติเด่นก็คือเป็นตัวที่ทำให้โครงสร้างของผิวเนี่ยปิดสามารถเก็บล็อกความชุ่มชื้นได้
ค่ะ
ลองนึกถึงกระเบื้องมุงหลังคาค่ะ ถ้ากระเบื้องมันมีการเปิดออกนะคะความชื้นจากภายในมันก็จะระเหยออกไปได้ง่าย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะ เซรามายจะทำให้กระเบื้องเนี่ยเรียบเนียน เหมือนโครงสร้าง
อื ม
อืม
ผิวเนี่ยค่ะ มีการปิดที่เรียบเนียนมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ความชื้นจากภายในก็ระเหยออกไปไม่ไม่ได
มันก็เคลือบเซรามิกอ้ย่างเงี้ยเลย
เอ
อ่
อืม
อค่ะ
านะคะ
ภาพออก
บางคนมีปัญหานี้จริงๆค่ะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะดื่มน้ำเยอะแล้ว ทานแอสตาแซนทินเข้าไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังสูญเสียความชุ่มชื้นไปได้ง่าย
เพราะว่ากระเบื้องมันเปิด
ใช
มันระเหยอ่อกอีก
ครับ
นะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ตัวเองครบถ้วน
ยิ่ง
อืม
ใช่ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์ต่างๆนะคะยิ่งควรรับประทานเซรามายเข้าไว้เลยนะคะในเซรามายก็จะมีส่วนประกอบคอลลาเจน
เออ ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยนะคะ ตัวที่ช่วยเสริมให้ผิวขาวเราก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ผิวได้เกือบทุก
อืม
อือหือ
ประการเลยค่ะ
กินวันละเม็ดพอไหมคะ
พอค่ะ
อ
พอแล้วเห็นไหมพี่ตั้มไม่ต้อง
ืม
อ่า
กินเยอะ เออนะคะ
ครับ
นะคะ
เอาล่ะวันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่จะช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับการขัดความชุ่มชื้นเรียกว่าครบถ้วนเลย
ครับผม
ทั้งภายนอกและภายในทั้งเติมเต็ม
ครับ อืม
ทั้งเก็บกัก เรียกว่าถ้าครบชุดแล้วเนี่ยนะคะ โอ้โห สวยแน่ๆนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณน้องเป้ค่ะ
แน่นอน
เภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ ขอบพระคุณค่
ค่
น้องเป้ขอบ
ะ
ะ
คุณมากนะครับครับและท่านผู้ชมครับท่านสามารถจะติดตามนะครับหาข้อมูลหรือข่าวสารดีๆของเรานะครับได้ทางเว็บไซต์ครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือต้องการติดตามความเคลื่อนไหวทาง Facebook ได้เลยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ